ครับทุกคนวันนี้เล่นไฮซีกับทามาโกะซูชิ เราจะมาเริ่มใน3 2 1เริ่ม ได้ กดได้ไหมผมใช้ iPad อะ เดี๋ยวผมผสมวางแล้วกัน ได้นี้ว่ะ
นั่นแหละ
แอบ ที่มันไปได้ง่ายแล้วก็ ซ่อนเนียนด้วย ไหมถ้าคลิปนี้ผมโดนเจอ คลิปนี้จบ นี่ใช่พี่บอลตัวจริงไหมเนี่ย ใช่ตัวจริงไหม ตัวปลอม พูด กดขอกินเฟรนช์ฟรายหน่อย
มารีเขานอนหลับ
อร่อย
เออเขานอนหลับก็เปิดไปอันนั้นก็วืบวาบวืบวาบวืบวาบเล่นอยู่โทรศัพท์
มีใครอยากให้เพื่อนผมเล่นกับผมบ้างคอมเมนต์มา
เล่นอยู่นั่นจนแบตเบิดแท้ละ เขานั่งอยู่
เฝ้ากินนะ
โอ้ยจุนกูไปไกลมึงอยู่แล้วจุนมึงอยู่แต่เป็น
ไก่แล้วไม่กินสักคำเลย
เออ
เฮ้ย
กบ
หาถ้วยมาใส่
โคตรเผ็ดดิ
กองไม่ถิ่นลูกขยะไม่ถิ่น ใช่ไหมวาลีน
งูตรงนี้เลย
ไปเหลืองสูงแบบ
งูดูหนู ไม่ได้ผมว่าอะไร เดี๋ยวผมกดเซฟไว้
original
ผมเดินไปด้วย ก็ผมจะแอบ
โอ้ยแล้วมันที่กินนึกว่ากินเลยนี่
อิ่มแล้ว
ฮะ
ไอ้อยากเล่นยังไม่ลืม
อย่านะ เดี๋ยวบอกให้เหี่ยวไม่สั่งไม่ให้อีกนะ
ผมต้อง2 2 1
มีต้นหอม
ได้แล้วขอเช็ดโทรศัพท์ก่อน
คือพยายามดี
เปียกฝนมาหลายวันแล้วเนี่ย
เก็บกดมาหลายมือแล้วว่าที่เขาเก็บกด
หมายถึงเช็ดกล้องนะ
เก็บกดที่อยากว่าจุนเก็บกดอย่างว่า หูจักเก็บกดที่จุนกับไก่ไก่ว่า
เดี๋ยวแฮกเกอร์คนนี้ โอ้ส่งอาหารโดนเจอแล้วครับ คนที่อยู่บนสไลเดอร์
จูนมือไปใส่จูน
ขอ spectate คนที่อยู่ใกล้ๆผมก่อน
จูนมือไปใส่ มือเขาศูนย์สิ
บอกว่าให้เงียบไม่ใช่หรอเพื่อน
เออศูนย์รับเลี้ยงเลย
โอ้แตงโม
มือเขาศูนย์รับเลี้ยงเด็กอีกจูนมืออื่น
แป๊บเดียว
อีฝอยทองอร่อยว่ะ
ไอ้จูนแมงไม่เห็นมากก็เตือนเลยว่ะ
เช็ดไอแพดเพราะไก่ก็
มาง่ายดอก งานหาโมงอะไรหกโมงถึงโมงเหรอตุ้ม นัดไปเนี่ยพอเนี่ยป่าเบื่อ
มัน
คนมาก็บอกว่าสิมา6 โมง5 โมงกว่านี่จู 6 โมงเดี๋ยวนี้แล้ว
เออหาโมง
กรอบ
หกโมงเหรอสู
เฮ้ยเขาเดินผ่านขนมปังฝรั่งเศส
จูนมาแม่เหรอจูนมาแม่ละ
ไม่ใช่หรอกครับ
โอ้อ้วนตายหาแล้วกินแต่ของหวาน
ชื่อวิปอินดราใช่ตัวจริงไหมเนี่ย
รีบกิน
โอ๊ะ เมื่อกี้วิปอินดราตัวจริงไหมอ่ะ และเมื่อกี้เขากดที่โฮมแล้ว
แป้งใส่บ้า
โอ้
แป้งใส่บ้าคุณยายมาคุณยายมาเดี๋ยวจะก้อย
ยกมาจ้อย
ถ้า
คุณยายพ่อดำนะพ่อยาย
คุณอยากให้ผมมีคลิปยาวอีกอันหนึ่ง
พ่อดำ
ถ้าคุณอยากให้ผมมีคลิปยาวอีกอ่ะก็
แม่ เอาหลังเงินกับลูก
คอมเมนต์มาได้เลยอ่ะ
ตู่เนี่ย
เมามีบ่วะ
สวัสดีต้นบุญอ๋อสวัสดีเพื่อนรัก เลยวะ ทำคลิปอยู่แอมกวน
ลุงไม่มีแบงค์20 แบงค์ร้อยไม่มีเลยลุง
เพื่อนผมมาทำไมวะ เพื่อนผมที่จริงเขาเมื่อวานเขาบอกว่า
พอมีเนี่ย
เขาจะเลิกเรียน เมื่อแต่ โรงเรียนของเขาทุกวันต้องไป นายเลิกแล้วใช่ไหมใช่ไม่ได้เรียนพิเศษ ใกล้จะได้ปิดเทอมแล้ว
สามอันสาม
เพื่อนเราบอกว่าใกล้จะได้ปิดเทอมแต่เราปิดเทอมแล้ว
นี่ลุงอีกครั้งหนึ่งถุงหนึ่งลุง
ดีแท็กเตอร์นี่คนนี้
สามอันพะไง
ตรงนี้เขาก็กระโดดลง
วันนี้รวยได้แล้ว
เพราะว่าผมจะนั้น
นี่ไง
โอ้โห distracting ได้แค่นิดเดียว
บีบีมาบีบีมา
ดียังไงอ่ะ
โอ้ไอคนที่อยู่บนไพ่ใกล้ผมมากเลย ผมแค่อยู่บนธรรม มันเป็นแลนตินมากเลย เพราะสีมัน อ่อนๆนะ
45 แม่นบ่
มัน เนี่ยอันนี้ต่อจาก Dandy World ของจริง
แม่ว่า
มัน
กินของเขาแล้วว่าได้สื่อขึ้นไปดูว่า
โอน โวน
ขึ้นเร็ว
ชื่อมันชื่อว่าอะไรคอมเมนต์มานะ มัน เคโย เคโย ทำอะไรอยู่เนี่ย เขาใกล้ผมมากเลย ไปทอดอีกน่องนึงอ่ะ ดูไก่ มัน นี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ได้
มัน
โอ้ย
ไปบะ โอ้ my god โอ้
มวนจะขึ้นนี่แหละ
my god สบัดบัด
จุนบ่ลอยตาเลยสิจุนนะฮะ ตามลอยบ่
ไม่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 
บ่ลอยสิโอ้
เออดีเกือบแล้ว
ผู้ลูกเล่านี่ว่า
แล้วมันเอาอีกแล้ว
ฟังเล่าออก จุนลอยเอ็ดเล่าบ่
ไอติมอร่อยไหม
แซ่บกินบ่ ยืดการฟังเห็นบ่ไม่ทัว
มานี่ก่อน
กินฟังเนี่ย กันดิเออ
อย่างมันก็จะกินมาสุแนว
แซ่บบ่
ฮะ หมดทุกอย่างเลยดูปรุงมาสิ
ชนะ
เท่บ่
และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยแล้วก็
ดูปรุงมาสิ
น้องเพิ่มได้อีกวันนี้
คอมเมนต์
อ๋อ